ซาตกไกลๆหลายๆขอทีมงานจงโชคดี
ท้าวผาแดงครับ
3 2 1 ไป
ที่ลี่เลย เป็นงามครับ
ครับทิศทางดีแต่ว่าสิคมหน่อยคมหลายเด้อนะสวยงามนะครับ
ออกโน้มหน่อยนึง
ครับผมเสียงออกกะ
มันจะนิ่มๆแน่นะครับ
นิ่มๆหนืดๆนิดๆนะครับ รุ่นกันท่านรุ่นกัน
ครับเบิ่งกันไปท่าน
เพิ่นว่าเสียงนิ่มครับกรรมการว่าแต่ว่าเขาลังเมฆแล้วครับ
เอาเมฆเหมือนเดิม
ใหญ่
ซุปเปอร์เฮง88ครับ
ทีมงานซุปเปอร์ฮิต88จง โชคดี 3 2 1ไป
ตึงตึงแล้ว
ขึ้นขึ้น เก้าเก้าเก้า อ่อนปลายอ่อนปลาย
อ่อนยอดครับ
ลำดับไล่รอบ
ขึ้นดีเลยจังหวะแรกครับ
เขาเมฆเรียบร้อยแล้วครับ
เมฆ
เขาหลังเมฆครับ
แต่ว่า ก็
อ่ะรุ่น
ไปที่เบรกได้นะครับใจเย็น
เวลาสุดท้ายครับซุปเปอร์เฮง 88
ไปจากกทมครับ
หนุ่มกทมครับ
ขอให้ขึ้นสูงสูงลงช้าๆทำเวลาได้เยอะๆขึ้นสูงสูง โชคดีครับ
3 2 1 ไปครับ
โอ้ยตึงตึงแล้ว
ตึ้งตึ้งแล้ว
ลำดาบออกล่มไปแล้วก็ลำดาบรุนแรงครับผ่านแล้วผ่านเลยแล้วครับ
ลำดับรุนแรงครับ
กทมไม่ไหวนะครับวันนี้หนักเลย
ครับ สู่แล้วสู่บ่ไหวครับเป็นกำลังใจให้เด้อทีมช่างเฮา
ครับผมสู้ต่อไป
อยากยังก็ไปซื้อกิน
ครับผมอยากทานอะไรซื้อกินเลยนะครับไม่ต้องรอ
รอเวลาสุดท้ายครับหนุ่มกทมครับผ่านแล้วผ่านเลยครับลมล่ำไหลครับ
กำลังใจให้นะลงซาซาตกไกลๆได้หลายขอทีมงานจง
เขาซ้ำหน่อยครับ
โชคดี
3 2 1 ไป
โอ้จะมันขึ้นดีเอ้าลมมาเถอะสั้นนะ ที่รี่เลย
เอามีดได้สบาย
เข้าหลังเมฆแล้วครับ การเดินทางเจ้าแรกดีมากๆเลยครับเท่าสำน้อย
2 1ไป
กำไรแสนครับ โอ้จะเป็นขึ้นงาม ที่รี่เลยปานซักเสียมบัน
ดุเดือดเลือดพล่าน
งามแห้ง
กระดูกกระล่วงดีเหลือเกินครับ
เขาเมฆเรียบร้อยแล้วครับ
ซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจบสุด
นครหลวงครับ
3 2 1ไป
ดันไป ดันไป ที่รี่เลย สุดยอดของการเดินทางครับขึ้นเนียนครับ
ไปได้ ดี เขาหลังมีดได้สบายมาก
เขาหลังเมฆแล้วครับ บนเห็นข้อเห็นข้างครับรอติดตามไป วุฒิชัยเบิกฟ้าครับ โอ้ติดฐาน ตึงแล้ว
ด้วยด้วยด้วย
ติดฐานหลายแล้วก็ไปลำดับ
มีถ้วยหาถ้วย แล้วก็อวย
ไหล
ดัน
ไหลยาวเลยครับ
ดูเต็มปากมือ บอก
ไปแล้วผ่านเลยแล้วครับโอ้ย
เปิดต่อไปเด้อนายเด้อ บ่เป็นอย่างดอกไม่ได้พูดเอากันว่า
อ่ะเปิดแล้วล่ะครับ เราเวลาสุดท้ายครับวุฒิชัยเบิกฟ้าผ่านแล้วผ่านเลย
ลมซาซาตกใกล้ๆได้หลาย
หนุ่มขอกไก่ครับ
ขอทีมงานจบสุดดี
3 2 1ไป
ดันไป นมข้อไก่เพิ่นว่า
ห้า
จะมาที่ลี่เลย สุดยอดการเดินทางครับนมข้อไก่
จำลิฟ
เอาหลังเมฆเรียบร้อยครับ
จำเมฆ
บ่เห็นข้อเห็นข้างนะครับอ่ะรอฟังเวลาสุดท้ายครับ
3 2 1ไป
ฐานในครับจอมอภินิหาร ต้อมเขาต้อมเขาต้อมต้อมโอ้ย
ดันไปลูกดันไป
ไหวบ่
อย่าหยุด
ต้อมได้บ่
ผ่อนแล้ว
หางแกงเบือดวาด
หางนี่วืดวาดนะครับออกมานอกไฟ
เห็นอยู่หางมันใส่หน่อย
แล้วก็ไปงูงากงูงาก
ๆใส่ประมาท เอาหลังเมฆนะครับ
หลังจากนั้นตั้งลำใดก็สปีดโตไปดีครับ
รอเวลา
บุญกัน
สุดท้ายครับว่าจะเป็นจังได
ซาซาตกไกลๆได้หลาย
ศรีธนนชัยครับ
ศรีถนนชัยจงโชคดี
3 2 1ไป
ดันไป ไปดันไปไปไป ที่ลี่เลย
ที่ลี่เลย
การเดินทางจังหวัดแรกสุดยอดแล้วครับเนียนมากๆ
การสปีดต้นสปีดโต เนียบนะครับ
ศรีถนนชัย 6 400เป็นเลขที่สูงนะครับ
ตอนนี้ก็จะต้องเช็คต้อง
หลังเมฆแล้วครับ
ลุ่นกันไปครับ
รอเวลาสุดท้ายครับศรีถนนชัยการเดินทางดีครับฮอนฮุกตาโตครับ ราชารำตัว จะมา ที่ลี่เลย
กับเดินทาง สวยงาม เทพสังทอง
อยู่ใส่ละ เอาล้างเมียละครับเอารอเวลาสุดท้ายครับ
เปิดอะไรบ่
บ่เห็น <laughs> ตาบ่ดี เทพสมพรครับ
ลมซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอทีมงาน เทพสมพรจงโชคดี
3 2 1ไป
โอ้ยติดฐานหลายแท้เนาะ
เว้ย
ไฟติดฐานหลายเติบแล้วครับ
นั่งพอดี
ครับผมต้อง
ต้องชิงเขาข้อให้ไว้แล้วครับโอ้ยติดหลายแห้ง
เบียดต้องชิงทำงานอย่างรวดเร็วเด้อ แม่เคย
เป็นบั้งไฟติดน้อยๆเด้อครับเด้อ
พอดี
ติดพอดีบ่ พอดีกับพอดี
ไม่ไรแล้วครับ
บอกคือกันตัว
โน้มครับเพราะว่า
เบียดออกเบียดออกโอ
จังหวะอ้อกเพิ่งจะได้35วินะครับ40
ย ไหลเงาครับ ไฟติดฐาน
ก็ต้องถึงเวลา
เบิ่งกันเอาครับ
อ่ะติดแล้วครับแต่ว่ากะ องศา
ตัดหัวไฟทันที
เบิ่งความเบาครับ
ได้หลายขอทีมงานจอม
อ๋อเฉลิมพลครับ <coughs>
โชคดี3 2 1ไป
หางแกงเลือดไว้นะครับแต่ว่ากะไปได้ดีครับถือว่าไปได้ดี
FC ทักงัวน้อยดีมากเด้อนะครับ
เอาล้างเมฆแล้วครับ ออดเฉลิมพล
งัวน้อยมาแล้วครับ
การเดินทางดีครับ
ป้าตกใกล้ๆได้หลายขอทีมงานแอดเทวดาจอมโชคดี
แอดเทวดาครับ
3 2 1ไป
โอ้ย ออกลมครับ ไปได้ปะโอ
ฮึบฮึบ้โอ้
ยลำดับ
ย
ตึงตึงแล้ว
จอมเอ้ยไปพอไหวอีกแล้วดูเลย
ออกจากฐานบ่หมุนนะครับพี่น้องถอดตัวจากฐานล่มนะครับ
ผ่านแล้วผ่านเลยล่ะครับแอดเทวดา
จังหวะสุดท้ายกับลำดาบหลายรอบนะครับ หลุดดาบแรกเจอดาบสอง หล่มโตไหลลงมา ลายหางกระขาดออก เป็นกำลังใจให้ครับทีมงานเฮา
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับแอดเทวดาครับผ่านแล้วผ่านเลยล่ะครับ
สู่ต่อไป
ออกลมลำดาบแล้วก็ไหลครับ
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย
ลูกไส้ผู้หน่อยครับ
ลูกชายผู้น้อย ต้องโชคดี
3 2 1ไป
โอ้ยไปไม่ได้ไป
อ้าว
ไป ออกลมอยู่ครับ
อย่าประมาท
หน่อยนึง
สมัยใหม่
แต่ก็ไปได้ครับ
สมัยใดละบาด
การขึ้นกาจังหวะแรกนี่ ว่าเป็นเสียวธรรมดานะครับโคตรเสียวเลยเนี่ย
ต้องฝ่าวชิงขอข้อให้ไว้ครับ
ด้านนอกเด้อเดินนะครับ
ครับผม
แต่ว่าฟังกำบุญ
ครับ
โอ้ย
หลุดกันครับหอดเป็นสีอ่อนๆด้วยกันเด้อ
ไปครับ
ถอดแห้ง ปลายอ่อน
ครับยังลมยังไหล
ทุกอย่างปลอดภัยไม่ต้องตายกันได้เด้อเป็นไฟด่วนๆเลยเนี่ย
เบื้องที่องศาครับ ลูกชายผู้น้อย
เป็นบั้งไฟด่วนๆนะครับ
รอเวลาสุดท้ายครับ
สอราชวงศ์ 3 2 1 ไป
สราชวงศ์ครับ
โอ้โห
ก็ ฮึบฮึบ
โอ้ อ่ะว่าเป็นอย่างครับไปปลายอ่อนอ่อนปลายครับ
อ่อนปลายหน่อยนึงครับ
ครับเอาลุ้นกันไปครับ
เป็นช่วงแห้งเป็นช่วงคอยครับอันขอหน่อย คือมันที่แรกแห้งๆมากับไปค่อยๆกับไปแห้งๆกับไปค่อยๆ ฮะ
หลุนกันติดความเบาครับ
กันด้วยความบอกครับพี่สันหางพายนึงครับ
ปีศาจหางจาก หัวเมือง
เอาหลังเมฆแล้วครับ
บอดีครับ โย
หลังเมฆครับ
เลข 55
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับสราชวงศ์
เลข 450ดูกันไปก่อน ลงซาซาตกไกลๆได้หลายเป้าหมายคือเลข445ขอทีมงานจองโชคดี
ร้านปูย่อมครับ
3 2 1ไป
ดันไป
ไป
ดันไป
ละ
ดันไป
ช่างไม่ปล่อยสู่เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ
ที่ลี่เลยโอ้จะมันขึ้นงามหลานปู่ยม
ขึ้นเที่ยงที่นี้ เขามีเรียบร้อย
เขาลังเมฆแล้วครับ
เมฆเพดานถือว่าสูงนะครับแต่ก็ยังเข่าเมฆได้ครับถือว่าสุดยอด
รอเวลาสุดท้ายครับเขาลังเมฆแล้วครับ เล่งน้ำชัยบวกทักขี่คนรอครับ
ว่าท่านเครื่องเอง ถ้าท่านเองมันจะเบียดได้ไหม ร้อยไปเบียดได้ป่ะ
ไป
ดันไป เอิดเอิด
ฮึบฮึบฮึบ
เอิดเอิด
ฮึบไป
เอาตามยาวหน่อยนึง ไปได้ครับ
สู่กันเบิ้ง
ตอนไปหน่อยนึงอยู่ครับแต่ว่าก็ไปสูงแล้ว
ไปสูงเกินครับ ถึงพ่อฉากแล้วโจกกระบาดพี่น้องเข้า
เล้งน้ำชัยบวกทักกี้คนหล่อ <laughs> จะผ่านบอบังเนี่ย เพียง40ราคาเบบี้มากๆครับ บนข้อข้างๆครับจะเป็นยังไง
เป็นเงาเป็นเงา
โยกแม่โยกแม่
ไปล่ะ
เออเอาโยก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 
โย
ให้แน่
อ่ะยอแล้วครับ เราแล้วแต่ครับ
ตาตกไกลๆเดี๋ยวหลายทีมงานนครสาวเราจงโชคดี
นครเสาเหล่าครับ
3 2 1ไป ไปลูก ดันไปอีก
ไปได้ครับ
มากังสปินโตนะครับถือว่า นุ่มนิ่ม ครับ มีเสียงอ่อนๆนิ่มๆด้วยท่านเด้อลุ้นกันครับ เห็นจังใดว่าแบบนั้น
เบิ่งกันไปครับ
เขาลังเมฆแล้วครับ
ทางเนาะเสาเราเนี่ย
มันก็ตีย้อนออกไปเยอะดอก
ครับแต่ว่าอากาศดีครับ
เอาเขาลังเมฆแล้วครับรอติดตามกันเป็นยังไงครับนครเสาเหลา
เดี๋ยวลมคงจะพัดพาออกมาทั้งที